ถ้าทุกคนนึกเมนูที่จะทานไม่ออก วันนี้ผมมีต้มแซ่บรสจัดจ้านมาฝากครับ เรามาเตรียมวัตถุดิบกันครับ เริ่มจากตะไคร้หั่นแฉลบ หรือใครจะตัดเป็นท่อนก็ได้ ข่าอ่อนหั่นแว่นหนึ่งหัว ใบมะกรูดฉีกสี่ใบครับ เห็ดฟางผ่าตามชอบเลยนะครับ ใครชอบชิ้นใหญ่ชิ้นเล็ก มาลงมือทำกันได้เลยครับ เริ่มจากตั้งกระทะใส่น้ำซุปลงไปครับ ตามด้วยข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ปรุงรสด้วยน้ำปลาสามช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียกสี่ช้อนโต๊ะครับ เพราะผมชอบเปรี้ยวนำครับ ส่วนใครไม่ชอบเปรี้ยวให้ลดเหลือสามช้อนนะครับ เสร็จแล้วชิมรสตามชอบครับ ถ้าได้รสตามที่ต้องการแล้ว ใส่เห็ดฟางที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ เห็ดฟางอย่าต้มนานนะครับ เพราะจะทำให้เปื่อยไม่อร่อยครับ ส่วนนี้เป็นเนื้อที่ผมแกะออกจากกระดูกเล้งต้มซุปนะครับ ผมต้มจนเปื่อยแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อครับ ปิดฝารอให้เขาเดือดนิดนึงครับ ตามด้วยพริกป่นสองช้อนโต๊ะครับ ตรงนี้ถ้าใครชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากสามารถเพิ่มหรือลดปริมาณพริกป่นได้นะครับ ตามด้วยไข่ไก่หนึ่งฟองครับ แล้วก็ข้าวคั่วกับพริกทอดครับ โรยหน้าด้วยผักชีเป็นอันเสร็จครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ